สนับสนุนโดย เครื่องปั่นไฟ ควายทอง นิสสันอัลเมร่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้แตกประเด็นลงพื้นที่นะครับมาที่กองปราบปรามครับที่นี่นะครับเป็นศูนย์ Lost Car หรือว่าศูนย์รับแจ้งรถหายครับเราต้องมาที่นี่มาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการติดตามรถยนต์นะครับกรณีที่รถของคุณผู้ชมหายครับสามารถที่จะติดต่อนะครับโทร 1192 ครับเบอร์นี้จะถูกเชื่อมต่อมาที่ศูนย์ Lost Car แห่งนี้นะครับทันทีที่เจ้าหน้าที่รับสายครับก็จะมีผู้ที่ทำการบันทึกข้อมูลนะครับโดยจะต้องมีการบอกทั้งทะเบียนรถครับและก็จังหวัดที่รถคันนั้นจดทะเบียนไว้นะครับพอได้จังหวัดได้ทะเบียนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับระบบนี้เชื่อมต่อครับกับกรมการขนส่งทางบกรวมไปถึงสำนักงานทะเบียนราษฎร์นะครับเจ้าหน้าที่จะเข้าไปค้นหาครับและต้องทำการยืนยันข้อมูลด้วยนะครับว่ารถคันนี้มีเจ้าของเป็นใครมีที่มาที่ไปอย่างไรถ้าหากว่ารถมีระบบ GPS เจ้าหน้าที่จะสามารถระบุตำแหน่งของรถได้อย่างชัดเจนนะฮะอย่างที่เห็นเป็นปุ่มสีแดงตรงนั้นก็คือตำแหน่งของรถยนต์ที่แจ้งเข้ามานะครับเพื่อที่จะประสานไปที่หน่วยของตำรวจที่มีอยู่ทั่วประเทศครับ
ศูนย์รถคาก็เหมือนเป็นศูนย์รับแจ้งเหตุรถหายนะครับ เมื่อรับแจ้งเหตุแล้วในอดีตเนี่ยการรับแจ้งเหตุจะใช้เวลานานมาก ในปัจจุบันท่านได้ปรับปรุงให้การรับแจ้งเหตุผ่านทางเครือข่ายของ Facebook หรือทางโทรศัพท์ ใช้เวลาไม่เกิน2 นาทีนะครับ เมื่อข้อมูลชัดเจนเนี่ยการสกัดกั้นไปตามด่านต่างๆทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจภูธรนครบาลตำรวจตระเวนชายแดนก็จะเริ่มสกัดกั้นภายใน2 นาที จะทำให้ประสิทธิภาพในการสกัดกั้นรถที่ถูกโจรกรรมมีมากยิ่งขึ้นครับ
และนอกจากนี้ครับยังมีการเชื่อมต่อนะครับไปที่แอปพลิเคชันครับซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีคุณผู้ชมจะสามารถดูได้เลยครับว่ารถของท่านตอนนี้อยู่ที่ไหนนะฮะแล้วข้อมูลตรงนี้ครับถูกส่งต่อถึงกันกับหน่วยต่างๆของตำรวจทั่วประเทศ2 นาทีเท่านั้นนะครับเพื่อช่วยกันครับในการที่จะสกัดจับนะฮะถ้าหากว่ารถของคุณถูกโจรกรรมครับนอกจากนี้นะครับล่าสุดตำรวจยังมีการร่วมมือกันกับภาคเอกชนนะครับในการทำ DNA รถยนต์และรถจักรยานยนต์ครับเพื่อที่จะระบุได้เลยนะครับว่าชิ้นส่วนนี้มาจากรถคันไหนมีที่มาที่ไปอย่างไรครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่าเขาทำ DNA รถยนต์และรถจักรยานยนต์กันอย่างไรครับ คุณผู้ช ครับมาถึงขั้นตอนของการทำ DNA รถยนต์นะครับวันนี้ผมอยู่กับท่านพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถผู้บังคับการกองปราบปรามนะครับจะมาให้รายละเอียดที่ชัดเจนในเรื่องของ DNA รถยนต์กันครับสวัสดีครับท่านครับ
มาเลยครับมาสิครับ
DNA รถยนต์จริงๆมันคืออะไรครับ
คือ DNA รถยนต์ก็คือ รอยตำหนิรูปพรรณ ที่เราเนี่ยสร้างให้กับรถยนต์นะครับหมายความเช่นเดียวกับ DNA ที่เราเรียกว่า DNA ของมนุษย์ ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวของทุกๆคนนะครับในการสร้าง DNA เนี่ยก็คือการสร้างรอยตำหนิที่จะไปปรากฏบนรถยนต์นั้น
ครับ
ใน การใช้ดอทเนี่ยครับก็คือเป็นตัวลายพิมพ์เขียว ซึ่งจะยิงหรือทาลงไปบนวัตถุหรือ อะไรหรือชิ้นส่วนของรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์นะครับในรถยนต์ก็ประมาณสัก 7,000 จุด แล้วก็ในรถจักรยานยนต์ก็แล้วแต่ว่าผู้ที่เป็นเจ้าของรถต้องการให้แต้มหรือฉีดไปตรงไหน
อ๋อหมายความว่าคือต่อไปนี้เนี่ยถ้ารถหาย
นะครับ ครับ
เราจะรู้เลยว่าชิ้นส่วนอะไหล่เนี่ยมาจากรถคันไหนด้วย DNA ของเขา
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับเพราะว่า DNA เนี่ยจะสามารถระบุรหัสหรือโค้ดลงไปใน ชิ้นส่วนของดอทนั้นได้เองนะครับครับ
อ๋อครับคุณผู้ชมครับเพื่อความชัดเจนเรื่องนี้วันนี้เรามีเจ้าหน้าที่นะฮะเชิญเลยครับที่จะมาสาธิตครับว่าวิธีการแต้ม DNA ลงไปเริ่มจากรถมอเตอร์ไซค์ก่อนนะฮะว่าจะทำยังไงเชิญพี่เจ้าหน้าที่เลยครับ อันนี้ที่เห็นนี่คือเขากำลังจะทำการ ติดตั้ง
การติดตั้ง DNA คือดอทที
อ๋อ่
ในดอทเนี้ยจะมีหมายเลขของ DNA ที่แปะลงไปนะครับ
ครับ อย่างนี้ถ้าติดตั้งไปแล้วเวลาสมมุติว่าเอาไปขัดไปล้างมันจะหลุดออกไปไหมฮะ
ก็มีบางส่วนที่หลุดไปแต่มันคงไม่หลุดไปหมดเพราะว่านี่มันแค่ดอทเดียวนะครับเขาฉีดไปทั้งหมดเนี่ยอย่างคันนี้ประมาณ
อ๋อ
7,700 จุดนะครับ
1,700 จุดบนมอเตอร์ไซค์
ครับ เนี่ยที่ตามไปเนี่ยมันเป็นรอยดอทนะครับสีเนี่ยคือพอมัน15 ทีมันจะแห้งนะครับแห้งเสร็จแล้วเนี่ยเบอร์ที่ปรากฏเนี่ยมันจะเป็นเบอร์ของหมายเลขนี้ครับที่กำหนด
อ๋อ คุณผู้ชมดูนะฮะ
นะครับนี่ครับ
นี่คือหมายเลขที่ถูกแต้มลงไปแล้ว
ที่ของ ที่ถูกแต้มนะซึ่งอยู่ในดอทเล็กๆนะครับต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ
คุณผู้ชมครับ
ที่จะส่องครับ
นี่เลยครับผมแอบออกมาแล้วนะฮะอันนี้คืออุปกรณ์ที่จะใช้ในการส่อง DNA รถยนต์เฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้น
ครับมีเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าของรถที่เป็นเจ้าของสามารถเอาไปส่องดูของตัวเองได้หากไปพบว่าตกอยู่ที่ไหนก็สามารถส่องและเห็นวัตถุนี้ได้โดยปรากฏเป็นเลขถ้าเกิดใส่เป็นเลข13หลักก็เป็นเลข 13หลักของตัวเองนะครับเป็นเลขที่ตัวเองสร้างขึ้นมาหรือเป็นเลขที่ตัวเองประกอบขึ้นมาเพื่อเป็นเจ้าของคนเดียวนะครับ
ที่จะมีอุปกรณ์นี้ อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ ครับ ครับทีนี้ผมจะทดลองส่องดูได้ไหมฮะอันนี้ก็คือเปิดยังไงนะฮะ
เปิดดันนี่ครับ
อ๋อเปิดออกมาแล้วก็ส่องลงไปที่ตัว
แล้วพี่ก็ส่อง
เนี่ยครับครับ
คุณผู้ชมดูนะฮะอันนี้คือป้ายลงมาแล้วจะสังเกตจุดสีน้ำเงินนี้ใช่ไหมฮะอันนี้คือ
ใช่ครับ
DNA แล้วนะครับ
ใช่ครับ
โอเคผมก็จะลองส่องดูนะฮะ
มันจะเป็นเลขเดียวกันครับครับ
อ๋อ ก็จะเป็น TH แบบที่เห็นปรากฏอยู่
ใช่ครับ TH11A000147 นะครับเป็นเลขนี้ครับแล้วก็ถ้าเราจะมาสังเกตเดี๋ยวแห้งปั๊บเดี๋ยวจะส่องให้ดูอีกทีด้วยความชัดนะครับว่ามันคือดอทที่มากดรหัสนี้ไว้
ข้างบนนี้ก็คือตัวนี้เลย อ๋อ ครับ ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือขั้นตอนคร่าวๆของการทำ DNA รถมอเตอร์ไซค์แน่นอนครับต้องมีการทำ DNA รถยนต์หรือว่ารถเก๋งของคุณผู้ชมด้วยนะครับ คุณวุฒิชัยจิตชื่นตอนนี้ไปยืนรออยู่ที่รถยนต์ที่พร้อมจะติดตั้งในระบบ DNA แล้วนะครับ ลองไปดูกันครับว่าเขาทำกันอย่างไรจากคุณวุฒิชัยจิตชื่นครับ
การฉีดสี DNA รถยนต์ที่บริษัทเอกชนได้เข้าร่วมโครงการ Lost Car ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ตั้งขึ้น เพื่อป้องกันและติดตามรถที่ถูกโจรกรรม ให้ทราบถึงที่มาของรถและตัดวงจรการขโมยรถเพื่อชำแหละชิ้นส่วนออกไปขาย โดยจะมีการใช้สารโพลิเมอร์ที่มีลักษณะพิเศษ ทนต่อความร้อนสูง และในจุดต่างๆ จะมีรหัสอักษรตัวเลขเฉพาะกว่า 7,000 จุด ซึ่งไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ซึ่งจะฉีด DNA ตามอะไหล่รถยนต์ รวม 48 ชิ้นส่วน ที่ส่วนใหญ่จะถูกชำแหละไปขาย
เหตุผลเพราะว่าเราพ่นไปเนี่ยมันมีการกระจาย มีอยู่ที่ 7,000 ดอท รถยนต์เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการโจรกรรมไปแล้ว ทางขโมยเนี่ยเขาขูดตัวดอทของเราไป มันมีเยอะมาก ยังไง1ดอทเราก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าอันนี้คือรถของเรา
จากนั้นจะทำการส่งข้อมูล DNA ของรถที่ผ่านการฉีดสารให้กับศูนย์ Lost Car ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้เป็นข้อมูลในการตรวจสอบหาเจ้าของรถ รวมทั้งสามารถจะหาที่มาของการที่คนร้ายชำแหละรถไปขาย ตามตลาดขายอะไหล่มือสอง ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทโตโยต้าพารากอนมอเตอร์จำกัด เป็นอีกหนึ่งในหลายบริษัทรถยนต์ในประเทศไทย ที่ได้ร่วมมือกับบริษัทที่ทำ DNA รถยนต์ ให้สำหรับคนที่จะออกรถใหม่ ก็มีรายการนี้อยู่ในของแถม ซึ่งได้รับการตอบรับจากเจ้าของรถเป็นจำนวนมาก
เราเป็นผู้แทนจำหน่ายขายรถใหม่นะครับคือต้องบอกว่าทาง DataDot เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับที่เราแนะนำให้กับลูกค้า คือวัตถุประสงค์ของเราคือป้องกันการโจรกรรม คือเราเสริมสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าเนี่ย คิดไปในว่าถ้าสมมุติรถพี่หายขึ้นมาเนี่ยมันสามารถตามลำบาก เพราะโดยปกติรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยจะหายง่ายนะครับ
กรรมการผู้จัดการ DataDot บอกว่า ในหลายประเทศมีการออกกฎหมายบังคับ ให้รถยนต์ทุกคันต้องทำ DNA รถ เพื่อลดปัญหาการโจรกรรม อย่างประเทศไต้หวันและแอฟริกา ซึ่งสามารถลดปัญหาได้จริง
ตอนนี้ทั่วโลกมีประมาณ 26 ประเทศ ใช้เทคโนโลยี DataDot อยู่ แล้วก็มี 2 ประเทศที่ออกเป็นกฎหมาย รถใหม่ ก่อนจดทะเบียนได้ ต้องพ่น DataDot DNA อยู่บนรถก่อน ค่อยไปจดทะเบียน จริงๆแล้วตอนนี้ Database ของเราเนี่ย เราจะลิงก์กับ Lost Car นะครับ
ศูนย์ป้องกันและปราบปรามการโจรกรรมรถ หรือโครงการ Lost Car ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติชี้ว่า การทำงานของหน่วยงานรัฐและภาคเอกชน จะสามารถตรวจสอบรถเมื่อเกิดอุบัติเหตุ หรือรถถูกโจรกรรมได้ทั่วประเทศ และนี่เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานของภาคเอกชน ที่เข้ามาร่วมงานโดยตำรวจจะเป็นศูนย์กลางในการตรวจสอบ ส่งข้อมูลเชื่อมต่อกันทั่วประเทศ การทำ DNA รถเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ใช้ติดตามทรัพย์สินของท่าน ที่อาจจะสูญหายจากการโจรกรรมรถ หรือลักลอบสับเปลี่ยนอะไหล่ภายในรถ ตินภพศรีสวัสดิ์ถ่ายภาพ วุฒิชัยจิตชื่น รายงาน
ขอบคุณครับคุณวุฒิชัยครับคุณผู้ชมครับในหลายประเทศนะครับบังคับให้ต้องมีการทำ DNA ในรถทุกคันเป็นกฎหมายนะครับประเทศไทยนี่คือจุดเริ่มต้นความร่วมมือกันครับของภาคเอกชนกับตำรวจนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมรถหายติดต่อไปได้ที่ศูนย์ Lost Car 1195 นะครับและทั้งหมดคือแตกประเด็นสวัสดีครับ